คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินนะครับ แปลงเล็กๆ อยู่ใกล้ๆกับถนนคอนกรีตขนาดสองช่องจราจรที่ผมยืนอยู่หน้าบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่ดินตรงนั้นเลยนะครับ ที่ผมชี้ไป นี่นะครับ ที่ดินของเราก็จะเป็นที่ดินบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงพร้อมกับหลักหมุดของกรมที่ดินไว้ครบทุกจุดของแปลงที่ดินเลยนะครับ ก็คือที่ดินแปลงนี้ได้ทำการรังวัดเสาเขตไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมโชกุนทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินนะครับ แปลงเล็กๆ อยู่ใกล้ๆกับถนนคอนกรีตขนาดสองช่องจราจรที่ผมยืนอยู่หน้าบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่ดินตรงนั้นเลยนะครับ ที่ผมชี้ไป นะครับ ก็จะมีถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นถนน ดินนะครับ ยาวเข้าไปถึงภายในแปลงที่ดินของเราเลย จะต่อมาจากถนนคอนกรีตณจุดที่ผมยืนอยู่ณบริเวณตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมภายในบริเวณที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับที่ดินของเราก็จะเป็นที่ดินบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงพร้อมกับหลักหมุดของกรมที่ดินไว้ครบทุกจุดของแปลงที่ดินเลยนะครับก็คือที่ดินแปลงนี้ได้ทำการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยเลยนะครับถ้ามาจำเป็นจะต้องมารังวัดเพิ่มแถมที่ดินแปลงนี้มีรูปแปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยนะครับสามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เลย ทางทีมงานของเราจะทำการบินโดรนและตีเส้นออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านถนนโพหมู่ที่ห้าตำบลถนนโพอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่เต็มนะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายยกไปในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ และเจ้าของที่ดินยังสามารถให้แบ่งจ่ายได้ถึง สิบสองงวดนะครับหรือว่าหนึ่งปีนั่นเอง โดยจะแบ่งจ่ายได้ไม่ต่ำกว่างวดละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทำสัญญาผ่อนจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับ สำหรับไฟฟ้าและประปาของแปลงที่ดินนะครับแปลงนี้จะยังไม่มีไฟฟ้าประปานะครับจะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่สูงเกือบระดับเดียวกับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนเพียงแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง หากท่านใดอยากจะได้เป็นที่เอาไว้ทำเป็นบ้านสวนบ้านพักที่อยู่อาศัยก็ขอแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากอบตถนนโพสี่กิโลเมตรครับและจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยมาประมาณสิบสี่กิโลเมตรห่างตัวเมืองโคราชมาสามสิบสี่กิโลเมตรครับและหากท่านใดเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยนะครับเพราะว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมตรครับและขอเน้นย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มีราคาที่ถูกมากเลยนะครับเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับและผ่อนจ่ายได้ถึงสิบสองงวดเลยนะครับหรือว่าหนึ่งปี ทำสัญญาผ่อนจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับโดยผ่อนงวดแรกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่อยากจะมา ทำเป็นบ้านพักนะครับที่อยู่อาศัยขุดลอกทำโคกหนองนาหรือจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานก็ได้นะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ครับหรือว่าจะแอดไลน์มา สอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 ครับสำหรับคลิปนี้ผมโชกุนและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ